ครับวันนี้ก็ พอดีครับเถ้าแก่มาดูสวนนะครับ มาดูสวนก็จะเหมานะครับลูกสวยครับ
ทำสัญญาไปแล้วทำสัญญาแล้วครับมัดจำไว้แล้ว
ใช่
อ๋อลูกสวยมาก
ตั้งแต่ดูมาสวนนี้แหละสวยสุดเพราะว่าไม่รู้เขาใช้ยาอะไรจะมาถามอยู่นี่
ครับครับ อ่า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 
จะไปขายให้
นี่แหละครับที่ผมใช้กับ RD 2551แหละได้
เออกับลุงวิรัต
อ่า
อ๋อ
ผลผลิตออกมา สวยประมาณนี้สวยสวย
ครับเพราะว่าผมดูมานี่
เขาตายอยู่ครับ
มีสวนนี่แหละสวยสุด
ใช่ใช่ใช่
ในละแวกนี้นะ
ไม่มีราดำน้ำไม่กีบ
เออไม่มี ใช่ใช่
แล้วต้นไม่โทรม
เออ
ลูก
แล้วไม่สูงด้วยใช้ได้
ครับครับ
ผิวมันจะเสมอกันเลย
ครับ
ใช่
ทุกแถบทุกต้นนะ
ใช่ อืมใช่สี
คือไซส์นี่คือไซส์ส่งออกเลย3 4 5 ไม่มีเกินนี้
ใช่ ครับสายสีฮะอ๋อครับ
มาตรฐานนี่ไซส์ชอบกิน
การันตีจากลงเรานะครับ
ใช่
จะส่งจีนนะครับ วันนี้จะไปจีนนะครับ
อันนี้ไม่พอนี่
เดี๋ยวไปเที่ยวเมืองจีน
ใช่
อันนี้
แล้วครับ
ใช่
ของลุงไป แล้วนะครับ
โอเค
ครับครับครับ
ส่วนเยลนี่ก็จะไปจีนนะต่อไป
อ่า
ครับ
คิวต่อไป
สวยสวยครับสวย
คิวต่อไปปีหน้าไปเจอกันที่สวนเยลันนะครับ
ไม่มีราดำไม่มีหนามกีบไม่มีท็อปไฟฟาร่าสวนนี้มาตรฐานสุดแล้วก็
ครับครับ ครับ
ใบไม่โทรม
ใช่ใช่ใบเขาไม่โทรมเนาะ
ก็เลยอยากจะมาถามว่าใช้อะไรก็เลยงง
ใบไม่โทรมต้นแบบขยายไป
เออใบ
ก็ใช้
เรื่อยๆ
ใช่
ผลิตภัณฑ์ของ
กิ่งขยายต้นขยาย
แต่ต้นเขาใหญ่เร็วมาก
อาจารย์ดรกรแหละครับ
โอ้ได้ได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้
RD 2551ครับ
มีกลุ่มเกษตรกรในมือเยอะเดี๋ยวมาจะมาแนะนำให้
ผมใช้ตลอด ครับ
ครับครับครับ
ให้มาติดต่อ
คือได้เพื่อน
ครับครับครับ
กับลุงรัฐ
แนะนำมาผมก็ลองใช้ดูใช้ดีผม
อ๋อ
เออ
ใช้มาตลอดครับตั้งแต่เริ่ม
เริ่มทำใบเนาะ
ฟื้น
นี่ไม่ต้องดู
ฟื้นฟู
ฟูต้น
ต้นทุเรียนนี่ดูต้นข้างๆเห็นไหมยังสวยด้วยเลย
เออ
ใช่
แสดงว่า
เออ
คือเขาได้ปุ๊บเขาได้ละอองเขาได้ละ
นั่นแหละ
ครับครับ
ค่อยละอองเขาได้
คือ
ละอองก็
เออ
ชัดเจนเลย
ถึงครับ
อ่า
หญ้าดูหญ้าดูอะไรเหมือนกับไม่ใช่
ครับครับครับ
น่าจะงาม
เคมีเลยใช่หญ้า
ครับครับครับเออ
แต่ว่าโดนตัวได้อ้ายโดนถูกตัวถูกผิว
นั่นแหละ
มัน
ได้ไม่บ่มีสารเคมี
เพราะปลอดสาร 100% นี่
ปลอดสารครับ
ปลอดสาร
เพราะว่า
อร่อยมาก
100%
ไปบางสวนปั๊บสัมผัสลูกอะไรคันเลยนะเพราะว่าสารเขา
ใช่
จะแพ้
อืม
เยอะ
เนาะ
ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ก็เลยต้อง save ตัวเองเข้าสวนนะ
ครับ
ครับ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 
เพราะวันวันหนึ่งดูสวนไม่ต่ำกว่า100สวน
ใช่โอ
ก็เลยรู้ว่าสวนไหนบางสวนนี่เอาตรงนะทำแค่3แถวนี่ไม่ได้ดอก7-8
้
ตัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
20 ไร่ก็ไม่ถึง5 ตันก็มี
อ่า
ร่วงหล่นเป็นโวเป็นเคอันนี้ไม่มีโวเคเลย
ครับครับสวยสวยสวยทุกลูกเนาะ
มาตรฐาน ใช่ใช่
กับผิวก็สวยอะไรก็สวยนะครับครับ
ผิวก็สวยต้นก็สวยใบก็สวย
ครับครับครับ
นี่ไป
ครับครับ
สวยหมด
ถึงจีนแล้ว
แสดงว่าที่นี่มาตรฐานดูน้ำนี่น้ำนี่
มาตรฐาน
ครับครับ
คนจีนชอบเลย
อืม
ครับครับ
อืม
น้ำแบบนี้ชอบ
อืม
เพราะเราส่งออกตัวนี้ส่งออก
อันนี้จะขอ อะไรนะขออะไรนะอะไรจีจีเธอ
ขอ GAP
GMP DOA ขอได้
เหรอ
เดี๋ยวผมจะขอ
หมดแหละ
GAP ก่อนครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วต่อไปก็จะอนาคต
การันตีเลยการันตีเลยกา
GAP เสร็จแล้วก็
ได้เลย
รันตีคุณภาพใช่ไหม
เพราะว่า
จะมีเป็นอินทรีย์เป็น
สารตัวนี้มันเป็น
organic
ฮอร์โมนปลอดสารพิษ
ครับ
100%
โอ้ได้
ครับครับครับ
สกัดจาก
เดี๋ยวจะ
เออ
นมผึ้งค่ะ
ขอนะเดี๋ยวจะไปแนะนำ
ครับ
อ่า
ชาวสวนให้นะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะวันหนึ่งวิ่งหาชาวสวนไม่ต่ำกว่า200-300สวนนะนี่วิ่งเนี่ย
ผมครับครับครับ โอ้ครับครับครับ
ครับ